안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง IRENE จาก Red Velvet กันที่ในตอนนี้มีข่าวดีมาให้แฟนๆนะครับทั้งเมน IRENE แล้วก็แฟนคลับของ Red Velvet กันเลยเหล่าลับบี้ทุกคน เตรียมตัวกับโซโล่เดบิวต์ของพี่ใหญ่จาก Red Velvet นะครับ IRENE หรือว่าพี่เบนั่นเอง ตอนนี้ IRENE Red Velvet เตรียมทำการโซโล่นะครับเพื่อที่จะมาเจอกับแฟนคลับทุกคนที่รอคอยผลงานในฐานะของศิลปินเดี่ยวแล้ว ปักวันเอาไว้นะครับเดบิวต์ในวันที่ 26 ของเดือนพฤศจิกายนนี้ สิ้นเดือนกันเลยเป็นของขวัญนะครับต้อนรับฤดูหนาวที่แสนแบบมุ้งมิ้งกรุงกริ้งประจำปีนะครับคอนเซปต์ของ IRENE จะมาแบบไหนเอ่ยจะเป็นทุ่งดอกไม้ท่ามกลางความเยือกเย็นหรือเปล่านะครับเข้ากับพี่เบมากเลยเหมือนกันมินิอัลบั้มแรกนะครับจาก IRENE Red Velvet Like a Flower มาด้วยกันทั้งหมดเนี่ย8เพลงกันเลยนะครับจากการรายงานของสื่อจากทางเกาหลีใต้ IRENE จะปล่อยอัลบั้มชุดแรกเป็นมินิอัลบั้ม Like a Flower นะครับในวันที่ 26 พฤศจิกายน เวลา 6 โมงเย็นของเกาหลีใต้นะครับถ้าเป็นของไทยก็จะประมาณ 4 โมงเย็นเวลาเดิม มีด้วยกันทั้งหมด 8 เพลง เป็น 8 เพลงที่แตกต่างกันนะครับแนวเพลงหลากหลายไม่ซ้ำเดิม นับเป็น member คนที่ 4 ของวงแล้วนะครับที่เดบิวต์โซโล่ซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะมี WENDY JOY แล้วก็ SEULGI นะครับที่มีอัลบั้มโซโล่เดบิวต์ไปแล้ว ตอนนี้พี่ใหญ่ IRENE ก็มาแล้วเหลือเพียงแค่น้องเล็กมักเน่เยรินะครับต้องรอติดตามกันว่าเยริเนี่ยจะเดบิวต์โซโล่เมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆตอนนี้พี่เบของเรามาแล้วพร้อมกับรูปภาพโปสเตอร์สวยๆนะครับเป็น feel แบบภาพวาด ผู้หญิงผมสีดำๆแบบเหลือบเขียวนะครับแล้วก็มีดอกไม้ที่อยู่ลายล้อมรอบตัว แล้วก็มีผีเสื้อบินไปบินมางาน art ของ Red Velvet นั้นยังคงเจ๋งแล้วก็ปังเหมือนเดิมนะครับไม่มีทำให้ผิดหวังเลย พร้อมกับโลโก้ของ IRENE ที่เป็นภาคต่อจาก member คนอื่นๆ โลโก้เหมือนกันเปี๊ยบ การออกแบบดีไซน์ นั่นหมายความว่า member ของแต่ละคนใน Red Velvet เนี่ยจะต้องมีเดบิวต์โซโล่แน่นอน เพื่อเอาโลโก้ที่เป็นตัวอักษรนะครับตัวแรกของชื่อ member เนี่ยเรียงต่อกัน ใครเป็นแฟนคลับ IRENE ดีใจกันไหมกับโซโล่เดบิวต์ครั้งนี้ Like a Flower นะครับคอมเมนต์มากันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ